สวัสดีครับ กับผมพชรพลคนกาฝากจะนำท่านมาพบกับ กาฝาก อีกชนิดหนึ่งครับที่เกาะอยู่ต้นกาหลงครับ ก็เรียกกาฝากกาหลงครับผม กาฝากกาหลงนะครับเป็นไม้ พุ่มเล็กครับ สูงประมาณ 3-4 เมตร มีดอกสีขาวหอมนะครับ อันนี้ ใบกาหลงนะครับนี่ดอกกาหลงครับผม ดอกกาหลง มีกลิ่นหอม นะครับ และมีกาฝากนะครับมีกาฝากของ ต้นกาหลงครับ นี่ครับ ครับ สวยๆนะครับนี่ครับ นี่ใบกาหลงครับใบกาหลง ครับ ได้มาตอนเที่ยงแล้วครับและตอนนี้มันเหี่ยวไปหน่อย ใบก็เหี่ยวแล้วครับ นี่ครับกาฝากกาหลง กาหลงตายพรายครับจะมีต้นเดียวกัน ท่านใดสนใจกาฝากกาหลง นะครับ เชิญ ทักมาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ กาฝากกาหลง อันนี้ดอกกาหลงนะครับเป็นดอกกาหลงนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ใบเขาเป็นอย่างนี้ครับใบ เขาครับ กาฝากกาหลง ท่านใดสนใจ ทักมาได้นะครับ มีไว้ในครอบครอง ก็ดีนะครับเป็นสิริมงคลมีเสน่ห์ นะครับกาฝากกาหลงครับผมครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับพชรพลคนกาฝากขอฝาก กาฝากอีกชนิดหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ